สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องยนต์มือสองมาแนะนำครับผมเป็นเครื่องยนต์เกาะท้ายเรือ Suzuki DF 250 เป็นเครื่อง 4 จังหวะครับ 6 สูบ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ปลดระวางมาจากเรือสปีดโบ๊ทครับ เราได้มาหลายตัวเลย ชั่วโมงการใช้งานเนี่ยจะไล่ๆอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงถึง 2,500 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมสภาพรอบๆตัวเครื่องกันครับผม ครับผมสภาพโดยรอบทั่วไปของเครื่องก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งาน แต่ว่า จะไม่ได้มีผลกระทบกับเครื่อง มันก็เป็นแค่รอยข้างนอกนะครับ อันนี้ ตัวเครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดและวิ่งได้ปกติ ครับผมนี่คือสภาพภายในของตัวเครื่องหลังจากที่ถอดฝาเครื่องออกแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ดูโอเคเลยครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ติดท้ายเรือ ไปใส่เรือตกปลาหรือว่าบริษัททัวร์ที่จะต้องการนำเครื่องไปไว้สำรองเนี่ยสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมเครื่องได้เลยครับ โดยเราจะมีให้คุณเลือก 2 แบบ แบบแรกคือเครื่องเดิมๆครับที่ไม่ได้ผ่านการบำรุงรักษาไม่ได้ขัดสีไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือ สตาร์ทติดวิ่งได้ปกติ จะอยู่ที่ราคา 290,000 บาทครับ และแบบที่ 2 ก็คือ ทางเราจะ overhaul ให้ ซึ่งจะเป็นการผ่าเครื่องเปลี่ยนไส้ในหมดทุกอย่างเลยครับ เหมือนได้เครื่องใหม่เลย ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 420,000 บาทครับผม สำหรับใครที่เอาเครื่องยนต์ตัวนี้ไปไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเลยครับ ทางเรามีแถมให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกจ วัดรอบ เกจ trim สาย main ใบจักรครับ แล้วก็จะเป็นสายไฟเครื่องครับ ตัวนี้เนี่ยทางเราจะแถมให้หมดเลย ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูตัวเครื่องเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่เวิร์กช็อปของเราได้เลยครับเวิร์กช็อปของเราตั้งอยู่ที่ 5 แยกฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ หรือคุณจะทักมาสอบถามทางเพจ Facebook หรือว่า Line add ของทาง Suzuki Marine ภูเก็ตได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ